เซ็นเซอร์ตัวต่อไปนะครับคือเซ็นเซอร์วัดแรงดันสมความแรงดันสมบูรณ์ภายในท่อร่วมไอดีนะครับ การตรวจสอบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะใช้วิธีการตรวจสอบ แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่จ่ายให้มันกลับมาก่อนนะครับค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่จ่ายให้กับเซ็นเซอร์ซึ่งมาจากกล่อง อี ซี ยู นะครับจะต้องมีค่าประมาณห้าโวลต์นะครับใช้สายสีแดงวัดนะครับ สายไฟเส้นล่างสุดนะครับ เส้นที่อยู่ติดกับตัวหัวฉีดนะครับด้านหัวฉีด มันมีสามเส้นนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับต้องประมาณห้าโวลต์นะครับถ้าไม่ได้ค่านี้ ไฟลูกเครื่องยนต์โชว์แน่นอนเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียแน่นอน นั่นแสดงว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าไม่สามารถส่งมาจากกล่องคอมพิวเตอร์ได้สายไฟเส้นนี้ห้ามช็อตลงกาวนะครับ ห้ามใช้ test lamp เขี่ย หรือเอาไฟมาเขี่ยเพื่อดูการ spark เหมือนช่างรุ่นเก่าๆทำไม่ได้นะครับ ถ้าทำไปแล้วกล่องคอมพิวเตอร์มีโอกาสพังชำรุดเสียหายได้ สายไฟเส้นต่อไปนะครับเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับในที่นี้ประมาณ หนึ่งจุดหก โวลต์นะครับคือสายเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ไม่ใช่เส้นกลางนะครับเส้นกลางเป็นสายดิน สายดินผมจะไม่วัดให้ดูนะครับอันนี้คือสายบนสุดก็มีเส้นหนึ่ง สอง สามแสดงว่าเส้นที่สองเนี่ยเป็นสายกราวคือเส้นกลาง เส้นบนสุดสายเส้นบนสุดเนี่ยเป็นสายส่งสัญญาณนะครับค่าที่วัดได้ต้องประมาณ หนึ่งจุดหก โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ นะค่ามีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับถ้ามีการเร่งเครื่องยนต์นะครับอันนี้คือค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นศูนย์โวลต์หรือเป็นห้าโวลต์เนี่ยก็ผิดปกติก็เสีย อันนี้ถือว่าปกติครับ